ชายคนนี้ไม่ได้เรียนจบสูง ไม่เคยนั่งเก้าอี้ผู้บริหารในห้องแอร์ แต่เคยนั่งซ่อมเบาะบนพื้นตั้งแต่เด็ก เขาไม่ใช่นักการเมือง แทบไม่ออกหน้าสื่อ แต่วันนี้ทั้งประเทศรู้จักชื่อของลูกชายเขา นั่นคือ ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ และนี่คือเรื่องราวของพัฒนา จึงรุ่งเรืองกิจ พ่อของธนาธร ชายผู้ใช้สองมือซ่อมเบาะ จนกลายเป็นอาณาจักรไทยซัมมิทที่เราอยากให้คุณฟังไว้ พัฒนา จึงรุ่งเรืองกิจ เดิมชื่อฮั่งฮอแซ่จึง ลาออกจากโรงเรียนตอนป.4 เพราะครอบครัวยากจน และต้องอพยพหนีความยากลำบากจากเมืองจีน มาตั้งต้นใหม่ที่เมืองไทย พ่อแม่ของพัฒนาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่ย่านบางรัก เขาต้องช่วยพ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ก่อนจะได้เจอกับเด็กหญิงร้านกระเพาะปลาที่อยู่ข้างๆ นั่นคือ สมพร หญิงสาวที่คอยอยู่เคียงข้างเขามาตลอด พัฒนากับพี่ชายเปิดร้านเล็กๆรับซ่อมเบาะรถเกือบทุกชนิด ที่ซอยทรัพย์ศรีพยา ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีคนเชื่อว่าจะอยู่รอด จนวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่จาก Yamaha เดินเข้ามาพร้อมเบาะในมือ ถามว่าเขาสามารถซ่อมเบาะได้ไหม พัฒนาตอบทันทีว่าทำได้ โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเริ่มยังไง แต่ก็ลงมือ ซ่อมเอง เย็บเอง เรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Summit Auto Industry จำกัด ที่ต่อมาเติบโตจากร้านเบาะเล็กๆ กลายเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ระดับประเทศ และในปี 2520 เขาตัดสินใจออกมาเปิดบริษัทของตัวเองในชื่อ ไทยซัมมิท พัฒนากับสมพรมีลูกด้วยกัน 5 คน คือ ธนาธร ชนาพันธ์ รุจิรพันธ์ สกุลธร และบดินทร แต่ละคนต้องรู้จักคำว่าลำบาก พ่อกับแม่ไม่เคยตามใจ มีแต่สอนให้ทำงาน ธนาธร ลูกชายคนโต ต้องช่วยงานที่บ้านตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นป.3 ทุกปิดเทอม เขาต้องทำงานนับเหล็ก ได้ค่าแรงวันละ 30 บาท พอโตขึ้นอีกหน่อย ธนาธรไปเรียนต่ออเมริกา เขาต้องหาเงินส่งเสียตัวเอง ทั้งล้างจาน และรักษาผลการเรียนให้อยู่ในระดับดีเยี่ยม เพราะคำสอนของพ่อที่ยังฝังอยู่ในตัวเขาอยู่เสมอ พัฒนาเสียชีวิตในปี 2545 ด้วยโรคมะเร็ง ในหนังสือไว้อาลัย สมพรเขียนถึงสามีว่า ไม่ต้องห่วง เธอจะสานต่อทุกอย่างที่เขาสร้างไว้เอง และเธอก็ทำได้ วันนี้ไทยซัมมิทมีบริษัทในเครือกว่า 40 แห่ง จากชายคนหนึ่งที่ลาออกจากโรงเรียนตอนป.4 จากคำว่าทำได้วันนั้น กลายเป็นรากฐานให้อุตสาหกรรมไทยในวันนี้ นี่คือพัฒนา จึงรุ่งเรืองกิจ ชายที่ปลุกปั้นอาณาจักรไทยซัมมิท